ขยี้อนิเมะ ขอเสนอ ฝืนลิขิตฟ้า ข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 29 ต่อจากอนิเมะ ข่าวการต่อสู้ของเซิ่งหนิวกรีหยวนเฟิงกระจายไปทั่วดาวเคราะห์เซิ่งหนิวหายตัวไปอีกครั้ง หลังจากหวังหลินออกจากแคว้นเชี่ยยี่แล้ว เขาหาสถานที่ที่ไร้ผู้คนนำแขนสองข้างเข้าไปไว้ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า ตัวเขายืนอยู่เบื้องหน้าวิญญาณขนาดยักษ์ของซื่อทูหนาน ตอนที่มาถึงเขาปลดปล่อยผนึกของแขนทั้งสองข้าง ขณะที่ปลดผนึกแขนทั้งสองลอยรอบๆวิญญาณของซือทูหนานอย่างลึกลับ ตัววังหลินมองไปยังสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขาคาดเดาว่าแขนทั้งสองข้างนี้คือของซือทูหนาน และตอนนี้ยิ่งมั่นใจมากกว่าเดิม ดวงวิญญาณของซือทูหนานเริ่มสั่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปี จากนั้นแสงสว่างเจิดจ้าก็ปรากฏล้อมรอบแขนทั้งสองไว้ แขนค่อยๆลอยเข้าหาวิญญาณ แล้วในที่สุดก็หายเข้าไปข้างใน ตัววังหลินสัมผัสได้ว่าวิญญาณของซือทูหนานกำลังฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว จากโปร่งแสงก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง หลังจากนั้นดูเหมือนว่าดวงวิญญาณของซือทูหนานกำลังจะฟื้นฟูดีมาก แต่ทำไมเขายังไม่ตื่น ตอนนั้นซือทูหนานได้บอกว่ามีเพียงข้าบรรลุขั้นแปลงวิญญาณ จึงจะสามารถช่วยเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งได้ เขาพูดคลุมเครือมาก ข้ากลัวว่ามันเกี่ยวกับพลังปานสวรรค์ หลังจากมองวิญญาณของซือทูหนาน เขาก็มองวิญญาณของครอบครัว วังหลินมองพวกเขาอยู่พักใหญ่ ก่อนจะรู้สึกเจ็บปวด ท่านพ่อท่านแม่ ลูกควรส่งท่านทั้งสองกลับไปในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ แต่ข้าไม่อาจทำได้ วังหลินถอนหายใจและออกจากลูกปัด แขนสองข้างนั้นเป็นส่วนของร่างกายซือทูหนาน ข้าสงสัยว่าชิ้นส่วนที่เหลือก็น่าจะยังหลงเหลืออยู่ เขาออกจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าและมุ่งหน้าไปยังเผ่ามารยักษ์ ข้าได้ตรวจสอบวิญญาณของลีหยวนเฟิ่งแล้ว เขาได้รับแขนสองข้างนี้ด้วยความบังเอิญ และไม่รู้ด้วยว่ามันมาจากที่ไหน หวังหลินนั้นกะจะหาเบาะแสแต่ก็หาไม่เจอ ข้าต้องเอากระบี่สวรรค์คืนมาจากบรรพชนเผ่ามารยักษ์ ตอนนั้นซุนไถต่อสู้กับบรรพชนเผ่ามารยักษ์ แต่ในท้ายสุดบรรพชนเอาชนะโดยการใช้พลังสายเลือด อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นเขาได้ถูกขุนเชิดซากศพของชุนไถตามล่า ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ชุนไถจะเป็นหรือตายกันแน่ แม้ชุนไถจะไม่ตายก็จำเป็นต้องครอบครองร่างใหม่อยู่ดี ข้าไม่ทราบว่าเวลาที่ต้องใช้เข้าสู่ร่างใหม่จะสั้นหรือนาน แต่ข้าเชื่อว่าเขาปรับตัวเข้ากับร่างใหม่อย่างสมบูรณ์เป็นแน่ เพียงก้าวเดียววังหลินก็ปรากฏนอกค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณ บรรพชนเผ่ามารยักษ์แตกต่างจากหลีหยวนเฟิง หลีหยวนเฟิงบรรลุขั้นตัดวิญญาณด้วยการบังคับแต่บรรพชนเผ่ามารยักษ์นั้นบรรลุด้วยพละกำลังของตัวเอง อีกทั้งลักษณะการต่อสู้ของเผ่ามารยักษ์คล้ายคลึงกับเทพโบราณอาจเป็นไปได้ว่าบรรพชนได้มีความเกี่ยวพันกับเทพโบราณอยู่บ้าง ซึ่งข้าเองก็ไม่มั่นใจในการต่อสู้กับเขาเลยและเบื้องหน้าคือค่ายกลที่เคลื่อนย้ายไปยังเผ่ามารยักษ์ วังหลินใบหน้ายุ่งเหยิงและกำลังคิด เรื่องพวกนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญสุดคือพลังสายเลือดที่เขามี แม้แต่เซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางยังต้องหวาดกลัว ในท้ายสุดแล้วแม้ชุนไถยังถูกดูดเข้าไปในวังวนความมั่นใจในการเอาชนะก็ยิ่งลดต่ำลงสู้หรือไม่สู้ เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งในชีวิตที่เขาลังเล หากข้าต่อสู้ผลลัพธ์ก็ไม่แน่นอน การไม่ต่อสู้หมายถึงพลาดโอกาสที่ดีสุดในการสังหารมัน หากข้ารอจนกว่ามันจะครอบครองกระบี่จนสำเร็จ นั่นยิ่งไม่รู้ว่าต้องรอนานเท่าไหร่จนกว่าจะสังหารได้ เหตุผลที่เขาอยากสังหารข้าต้องเป็นเพราะมีสมาชิกเผ่ามารยักษ์เห็นลูกบาศก์ฝืนลิขิตฟ้าเมื่อตอนนั้นแน่วังหลินมีชีวิตอยู่500 ปีจากคนโง่เง่ากลายเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ประสบการณ์500 ปีทำให้เขาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างมากมายหลังจากรวมเบาะแสหลายอย่างเข้าด้วยกันแล้ว ตัวเขาจึงมองทุกอย่างออกตอนที่เขาตื่นขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนวังหลินตัดสินใจแล้วเขาก้าวเข้าไปยังค่ายกลแล้ววางหินหยกสวรรค์เอาไว้ในค่ายกลแผนที่ก็ส่องสว่างขึ้น10 จุด ตัวเขาสัมผัสหนึ่งในจุดนั้นแผนที่หายวับค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดขึ้น ค่ายกลสว่างร่างเขาค่อยๆหายไปค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณในแคว้นพี่รูกระพริบร่างหนึ่งก็ปรากฏ ร่างนั้นเดินตรงไปยังสำนักหลอมวิญญาณโดยไม่ได้หยุด ในกลางดึกภูเขาทั้ง3ลูกของสำนักหลอมวิญญาณราวกับมีมีด3เล่มชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าร่างหวังหลินปรากฏตัวนอกสำนักหลอมวิญญาณ เขาผ่านค่ายกลป้องกัน และเหาะเหินไปยังวงแหวนสีทองทั้ง9วงแหวนทั้ง9นั้นส่องสว่างชายวัยกลางคนจึงปรากฏตัวตอนที่เห็นหวังหลินใบหน้าเปลี่ยนไป ข้าโอหยางเทียนขอคำนับเจ้าสำนักน้อยเจ้าสำนักน้อยสายตาหวังหลินเปลี่ยนไปเขาตระหนักด้วยว่าตุ้นเทียนต้องบอกเราเซียนขั้นตัดวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องเขา หวังหลินจึงคำนับกับสหายเซียนโอหยางข้าต้องการพบบรรพชนโอหยางเทียนก็ส่ายหน้าท่านบรรพชนปิดด่านฝึกตนไปแล้วเว้นแต่ว่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆจึงไม่อยากให้ใครไปรบกวนแต่ว่าท่านบรรพชนได้คาดเดาไว้อยู่แล้วว่าท่านจะมาจึงได้เตรียมของ2 ชิ้นเอาไว้ผู้จบใบหน้าเขาก็ดูเหมือนไม่อยากจะมอบให้ก่อนจะโยนกระเป๋าออกไป วังหลินรับไว้เขาตรวจดู จึงมีท่าทีประหลาด โอหยางเทียนยิ้มเจ้าสำนักน้อยเป็นผู้รับช่วงต่อซึ่งท่านบรรพชนตุ้นเทียนเลือกด้วยตัวเองข้าอยู่ในสำนักหลอมวิญญาณมา700 ปีและไม่เคยเห็นท่านบรรพชนยกสิ่งนี้ให้กับใคร แม้จะเป็นธงหลักหรือธงมายา ก่อนหน้านี้เขาถูกบรรพชนตุ้นเทียนเรียกเข้าไปพบและยกกระเป๋าใบนี้ให้กับวังหลินเมื่อเขามาถึง เขาเนี่ยสอดรู้สอดเห็นและตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าทำให้เขาตกใจ หากเขาไม่ภักดีต่อสำนักหลอมวิญญาณและเคารพต่อบรรพชนตุ้นเทียนเขาคงโลภมากขโมยมันไปแล้ว มีของเพียง2 ชิ้นข้างในกระเป๋าหินหยก1 ชิ้นและธงวิญญาณผืนหนึ่ง หวังหลินนำหินหยกออกมาและตรวจสอบหลังจากนั้น เขาก็โค้งคำนับต่อวงแหวนโลหิตขอบคุณมากเขาจดจำสิ่งนี้เอาไว้ วังหลินพยักหน้าต่อโอหยางเทียนและหายตัวไป สีหน้าโอหยางเทียนก็ซับซ้อนก่อนเขาจะส่ายหน้าและกลับเข้าไปยังวงแหวนสีทองของตัวเองพลังสายเลือดของเผ่ามารยักษ์แข็งแกร่งมากแต่บรรพชนเผ่ามารยักษ์เพิ่งบรรลุขั้นแปลงวิญญาณเขาจึงไม่สามารถใช้มันได้เต็มที่ และทำได้เพียงใช้มันเคลื่อนย้ายคนออกไปสู่มิติ ด้านนอกซูซาคุเท่านั้น วังหลินยังไม่ได้ออกจากสำนักหลอมวิญญาณแต่เขากำลังวิเคราะห์ข้างในหินหยกตุ้นเทียนบันทึกรายละเอียดเชิงลึกของพลังสายเลือดเผ่ามารยักษ์เอาไว้ ก่อนที่เขาจะสัมผัสกับของบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋า มันคือธงที่มีความสูง30 ฟุต ในเวลาเดียวกัน คลื่นเสียงร้องไห้ก็ดังออกมาจากธง ท้องฟ้ามืดมนมากกว่าเดิมแม้กระทั่งดวงจันทร์ยังถูกซ่อนเอาไว้หลังก้อนเมฆราวกับหวาดกลัวสิ่งนี้ แสงสีม่วงทองหลายเส้นปรากฏในธงผืนนี้ราวกับว่าหากพวกมันออกมาจะกลืนกินฟ้าดินได้ ธงวิญญาณ1 ล้านดวง สิ่งนี้คือของชิ้นที่สองที่บรรพชนตุ้นเทียนทิ้งเอาไว้ในกระเป๋าและเป็นสิ่งที่โอหยางเทียนมีใบหน้าเปลี่ยนไป ตัววังหลินกลับมาครั้งนี้เพื่อหยิบยืมสมบัติจากบรรพชนตุ้นเทียนซึ่งสามารถใช้สังหารบรรพชนเผ่ามารยักษ์ได้อย่างไรก็ตามธงผืนนี้ไม่ใช่ธงของจริงตัวจริงอยู่ข้างกายตุ้นเทียนระหว่างที่เขาปิดด่านฝึกตน ธงผืนนี้เป็นตัวแทนที่สร้างมาจากธงหลักมีพลัง1 ใน 3ของธงตัวจริงใช้ได้เพียง2 ครั้งหลังใช้ไปแล้วมันจะหายไป ถึงแม้จะเป็นธงที่เป็นตัวแทนแต่ก็มีค่าสูง ดวงตาวังหลินเปลี่ยนไปคว้าธงเอาไว้เขาสัมผัสมันวิญญาณดั้งเดิมเนี่ยพันสั่นสะท้าน ขยายจากร่างกายเข้าสู่ธงวิญญาณจากนั้นสัมผัสเข้าสู่ นรกของเหล่าเซียนอุบัติขึ้นเขาเห็นทะเลวิญญาณที่ทั้งพุ่งและจมดิ่งเข้าหาเขา คลื่นเสียงกรีดร้องความเจ็บปวดปะทะเข้าหาราวกับคลื่นพลังโจมตี ตัวเขาสัมผัสความรู้สึกราวกับว่าถูกวิญญาณนับล้านดวงกระแทกใส่แม้จะมีร่างกายแข็งแรงแต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังจะแตกสลายภายใต้พลังนี้สิ่งที่ทำให้ตกใจมากสุดคือวิญญาณดั้งเดิมของเขาเผยอาการว่ากำลังจะแตกสลายตัวเขาไม่อาจต่อต้านได้แม้เพียงหนึ่งการโจมตี ฝ่ามือขวากำธงผืนนั้นดวงตาเป็นประกายและคืนสติตัวเอง เขากระตุ้นวิชาผนึกวิญญาณที่ตุ้นเทียนให้มา ธงวิญญาณ1 ล้านดวงเป็นสมบัติอันดับหนึ่งของสำนักหลอมวิญญาณ แม้แต่กระทั่งดาวเคราะห์สมบัติชิ้นนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในสมบัติชั้นยอด สมบัติชิ้นนี้เปรียบเสมือน ราชรถสังหารเทพและกระบี่สวรรค์การควบคุมมันจำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษซึ่งสืบทอดมาจากผู้สืบทอดคนก่อน วิธีการควบคุมธงวิญญาณผืนนี้คือกรรมวิธีการผนึกวิญญาณ ซึ่งตอนนี้มีเพียงแค่2คนที่รู้วิชาผนึกวิญญาณ รวมไปถึงตัววังหลินด้วย ธงวิญญาณแตกต่างจากราชรถสังหารเทพแม้เขาจะมีวิชาที่ใช้ควบคุมราชรถแต่ทว่าอ่อนแอเกินไปจะใช้มันได้ พลังมันจึงไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ควรทว่าธงวิญญาณผืนนี้ไม่เหมือนกันแม้มันจะมีความต้องการระดับบ่มเพาะแต่ไม่ได้สูงเท่าราชรถสังหารเทพ การที่ร่างหลักและร่างอวตารล้อมรวมกันระดับบ่มเพาะปัจจุบันของวังหลินจึงสามารถใช้มันได้อย่างเพียงพอ วิชาผนึกวิญญาณกระตุ้นขึ้นในร่างกายและวิญญาณดั้งเดิมเข้าสู่ธงวิญญาณเหล่าดวงวิญญาณทั้งหมดที่กำลังพุ่งเข้ามาต่างกรีดร้อง ในเหล่าดวงวิญญาณพวกนี้มีดวงวิญญาณสีม่วงและสีทองทั้ง12ดวงที่กำลังลอยออกมาล้อมรอบวังหลินดวงวิญญาณทั้งหมดปลดปล่อยแรงกดดันเหล่าดวงวิญญาณทั้ง12ดวงต่างโค้งคำนับต่อวังหลินดวงวิญญาณดั้งเดิมของวังหลินปลดปล่อยแสงสีทองแสงสีทองนี้ออกมาจากการกระตุ้นวิชาผนึกวิญญาณ เหล่าวิญญาณ12ดวงคือเซียนขั้นแปลงวิญญาณของสำนักหลอมวิญญาณซึ่งยินยอมนำวิญญาณของตัวเองให้ผนึกภายในธงวิญญาณนี้การมีดวงวิญญาณของเซียนขั้นแปลงวิญญาณอยู่ในนี้พลังอำนาจของธงวิญญาณจึงเพียงพอให้สั่นสะเทือนสวรรค์ได้ นอกจากดวงวิญญาณของเซียนขั้นแปลงวิญญาณก็ยังมี วิญญาณของขั้นตัดวิญญาณมากกว่า100ดวง ขั้นวิญญาณแรกกำเนิดนับไม่ถ้วนขณะที่วิญญาณขั้นแปลงวิญญาณทั้ง12ดวงโค้งคำนับ เหล่าดวงวิญญาณอื่นทั้งหมดในธงกลับเงียบพลังวิญญาณออกมาจากดวงวิญญาณทั้งหมดจนเกิดเป็นควันสีดำ และรวมเบื้องหน้าวิญญาณดั้งเดิมของวังหลิน เส้นใยควันสีดำรวมตัวกัน จากทุกทิศทางแม้กระทั่งวิญญาณของเซียนขั้นแปลงวิญญาณทั้ง12ดวงยังเปลี่ยนเป็นเส้นใย ควันทั้งหมดรวมตัวกันเกิดเป็นธงขนาดใหญ่เบื้องหน้าวิญญาณดั้งเดิมของหวังหลินทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังหลินเห็นอยู่ในธงวิญญาณ ธงที่ปรากฏด้านหน้าคือจิตวิญญาณของธงวิญญาณหากเขาสามารถควบคุมสิ่งนี้ได้เขาก็สามารถควบคุมธงวิญญาณ1 ล้านดวงได้อย่างแท้จริง วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินยื่นมือออกไปจับธงไว้ทันใดนั้นเขารู้สึกว่าร่างกายสั่นเทาจากนั้นวิญญาณดั้งเดิมกลับเข้าสู่ร่างกายณบนยอดเขาหลอมวิญญาณหวังหลินลืมตาขึ้นไม่มีสิ่งใดอยู่เบื้องหน้าแต่วิญญาณสามารถสัมผัสได้ถึงธงวิญญาณที่กำลังถืออยู่ บรรพชนเผ่ามารยักษ์นี่เป็นหายนะของเจ้าที่ยากจะหนีพ้นแล้ว จากนั้นเขาก็หายไปจากสำนักหลอมวิญญาณ หลังจากวังหลินออกไปเสียงถอนหายใจดังมาจากวงแหวนโลหิตจุดที่ตุ้นเทียนกำลังปิดด่านวังหลินปรากฏตัวที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณเปิดมันขึ้นและหายตัวไป เผ่ามารยักษ์อาณาเขตของเผ่ามารยักษ์นับว่ากว้างใหญ่ ตอนที่พวกเขาย้ายมาจากดาวเคราะห์อื่นได้ทำข้อตกลงกับคนที่เป็นอันดับหนึ่งซูซาคุในเวลานั้น และถูกยกแผ่นดินที่เจริญรุ่งเรืองให้ในเผ่ามารยักษ์มีปราสาท12แห่ง ทั้งหมดดูเหมือนกันและมีขนาดใหญ่มากเมื่อ2 ปีก่อนบรรพชนสูญเสียร่างกายและครอบครองร่างคนอื่นตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้หลังจากนั้นระหว่างการครอบครองร่างใหม่จะอ่อนแออย่างมากซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านบรรพชนถึงเปลี่ยนตำแหน่งปิดด่านฝึกตนถึง3 ครั้ง วันนี้ชีหูนั่งอยู่ในปราสาทหลังที่3พร้อมกับหินหยกก้อนหนึ่งพร้อมกับความสับสนเซิงหลิวสังหารหลีหยวนเฟิ่งแห่งเชียนยี่หากด้วยความเข้าใจของข้าถูกต้องเป้าหมายต่อไปของเขาต้องเป็นท่านบรรพชนหากเขามาที่นี่นั่นหมายความว่าเขามั่นใจข้าควรทำอย่างไรดีแม้บรรพชนเป็นคนผิด เขาหวังดีต่อเผ่ามารยักษ์ทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่ออนาคตของเผ่ามารยักษ์ แต่เซิ่งหลิวนับเป็นสหายข้าโดยแท้จริง ปวดหัวจริงตอนนี้เขาเลือกไม่ได้ซ้ายก็ผิดขวาก็ไม่ไหววังหลินปรากฏที่ชายแดนเผ่ามารยักษ์เขาไม่รีบเข้าสำนักแต่สร้างถ้ำขึ้นที่ชายแดนและใช้วัตถุดิบหลายอย่างในกระเป๋าเพื่อสร้างค่ายกล เป้าหมายของค่ายกลคือสร้างเครื่องนำทาง นี่คือสิ่งที่เขาใช้ต่อกรกับพลังสายเลือดของบรรพชนเผ่ามารยักษ์แม้เขาจะเคลื่อนที่เข้าไปยังมิติอื่นเขาก็ใช้ค่ายกลนี้เพื่อเป็นเครื่องนำทางให้กลับมาจะได้ไม่หลงทางในมิติ มันเป็นเหมือน GPS เอาไว้นำทางแม้เขาจะถูกดูดออกไปเขาก็ไม่ไปไกลเกินนักและสามารถกลับมาได้นี่คือค่ายกลที่ต้นเทียนทิ้งไว้ตัวเขาเรียนรู้มัน และใส่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้าไปทำให้มันซับซ้อนมากกว่าเดิมวังหลินใช้เวลา3 เดือนเพื่อติดตั้งค่ายกล และกระทั่งวางหินหยกสวรรค์ เป็นตัวต่อพลังงานพร้อมกับวางค่ายกลนับไม่ถ้วนในพื้นที่เพื่อป้องกันเอาไว้อีกชั้น หลังทำเรื่องทั้งหมดแล้ววังหลินก็มองไปยังเผ่ามารยักษ์ เมื่อปรากฏตัวอีกครั้งเขาอยู่ใจกลางเผ่ามารยักษ์วังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณปกคลุมทั่วทั้งแคว้น บรรพชนเผ่ามารยักษ์ออกมาตอนนี้ซะ วังหลินส่งข้อความกระจายออกไปผ่านสัมผัสวิญญาณส่งไปถึงสมาชิกเผ่ามารยักษ์นับไม่ถ้วน บางส่วนอยู่ระหว่างการบ่มเพาะก็ต้องหยุดลงเมื่อได้ยินเสียงนั้น ชีหูก็ถอนหายใจ และออกไปจากปราสาทหลังจากวังหลินส่งข้อความเขายืนอยู่ตรงนี้ยังใจเย็นพริบตาเดียวลำแสงนับไม่ถ้วนออกมาจากทุกทิศทางอยู่ห่างจากเขา 1,000 เมตรมีทั้งบุรุษและสตรีคนแก่ทั้งหมดมองวังหลินด้วยใบหน้ามืดมนนอกจากคนเหล่านี้ยังมีสิ่งที่บินเหนือท้องฟ้านับไม่ถ้วนชายชราผู้หนึ่งปรากฏตัว และคนในเผ่าทั้งหมดก็หลีกทางให้ ชายชรามองวังหลินเจ้าเป็นใคร วังหลินพูดว่าเซิ่งหนิวเมื่อคำสองคำเอ่ยขึ้นรอบด้านก็เงียบคนแทบทั้งหมดในเผ่ามารยักษ์เต็มไปด้วยความกลัวเซิ่งหนิวมันเป็นคนที่ชนะการต่อสู้กับผีเสื้อสีชาติเขาคือเซิ่งหนิวที่สังหารหลีหยวนเฟิงทำให้เฉียนยี่กลายเป็นแคว้นระดับ3และผนึกเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหมดเอาไว้ หมายเลขหนึ่งภายใต้ขั้นแปลงวิญญาณ มีข่าวหรือว่าเขาบรรลุขั้นแปลงวิญญาณแล้วไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่เขาจะสังหารหลีหยวนเฟิงได้แม้กระทั่งชายชราที่เพิ่งถามออกไปยังตกใจสหายเซียนเซิ่งหนิวเจ้ามาหาบรรพชนเผ่าข้าเพื่อสิ่งใดเซิ่งหนิวพูดว่าข้าใบหน้าชายชราเปลี่ยนไปเขาหัวเราะด้วยความโกรธข้าได้ยินมาว่าเจ้ายิงยโสตอนนี้ข้าได้พบกับเจ้าจึงเห็นว่าเจ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆเซิ่งหนิวเผ่ามารยักษ์ของข้าไม่ใช่เฉียนยี่เราจะไปเจ้าสังหารตามต้องการได้อย่างไรวันนี้ไม่จำเป็นต้องให้ท่านบรรพชนออกมาเผ่ามารยักษ์ของข้าจะสังหารเจ้าเองชายชราตบกระเป๋าป้ายสีดำปรากฏข้าขอใช้สถานะผู้อาวุโสของเผ่ามารยักษ์มีคำสั่งให้คนในเผ่าทุกคนสังหารเซิ่งหนิวซะขนาดเขาเอ่ยป้ายสิทธิ์เปลี่ยนกลายเป็นผุยผงและผลึกลึกลับกระจายออกไปทั่วเผ่ามารยักษ์คนในเผ่าทุกคนรู้สึกถึงข้อความนั้นขณะคำสั่งถูกส่งออกไปคนในเผ่ามากกว่า100 คนล้อมวังรินเอาไว้ร่างกายขยายใหญ่ขึ้น พวกเขาเปลี่ยนเป็นยักษ์ ทั้งหมดสัมผัสหน้าผากตัวเองขวานสงครามปรากฏขึ้นกลิ่นอายที่รั่วไหลออกมาเริ่มสั่นสะเทือนข้าเสียงเนี่ยดังขึ้นมาเขาแปรเปลี่ยนเป็นยักษ์สูงใหญ่กวัดแกว่งขวานในมือโจมตีวังหลิน ข้าคนในเผ่าล้อมรอบนั้นก็พุ่งโจมตีวังหลินเหมือนกันเผ่ามารยักษ์แตกต่างจากสำนักอื่น เมื่อเป็นศัตรูคือถูกผู้อาวุโสระบุตัวพวกเขาไม่เคยสู้เพื่อตัวเองแต่โจมตีเพื่อพวกพ้อง ทั้งยังไม่พูดคุยอีกด้วยฆ่าอย่างเดียวเซียนทั่วไปคงกลัวเมื่อเผ่ามารยักษ์พุ่งเข้ามา แต่วังหลินกลับไม่ได้กลัว เสียงคำรามบรรจุได้เจตสังหารสั่นสะเทือนราวกับเป็นอสูรต้นกำเนิดแต่เมื่อเปรียบกับวังหลินแล้วมันยังไม่พอเจตนาฆ่าของวังหลินนับว่าน่ากลัวอย่างมากเขาอยู่รอดมาเกือบทั้งชีวิตด้วยการสังหารและยังมีร่างหลักโดยเฉพาะ ร่างอวตารของเขา รวมเข้ากับร่างหลักจิตสังหารจากร่างหลักจึงอยู่ที่นี่วังหลินดวงตาเย็นชาจิตสังหารในร่างกายระเบิดจงบอกข้ามาว่าบรรพชนเผ่ามารยักษ์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนไม่งั้นก็ตายนอกจากชีหูวังหลินไม่มีเจตนาดีต่อเผ่ามารยักษ์เพราะเขา ไม่สามารถค้นหาได้ว่าบรรพชนเผ่ามารยักษ์อยู่ที่ไหนตอนกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาจึงใจร้อนขณะที่เอ่ยคำพูดนั้นวังหลินไม่ได้มองพวกคนที่พุ่งเข้ามาแต่กลับกระตุ้นเขตแดนท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีเริ่มมืดพลังลึกลับล้อมรอบฟ้าดินมวลคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายปรากฏขึ้นพร้อมกับร่างของเทพโบราณเทพโบราณในท้องฟ้าถือคัมภีร์แห่งชีวิตและความตาย วังหลินปรากฏใบหน้าโหดเหี้ยมผนึก เส้นสายสีเทานับไม่ถ้วนออกมาจากคัมภีร์ และปรากฏบนร่างของเผ่ามารยักษ์ที่กำลังพุ่งเข้ามาชายชราที่พุ่งเข้ามานั้นวังหลินแค่มองไปซะ พลังอำนาจแค่เพียงคำเดียวร่างชายชราก็สั่นวิญญาณดั้งเดิมเริ่มไม่เสถียร ทว่าเขายังคงคำรามใช้วิธีการบางอย่างฟื้นฟูตัวเองกลับมา น่าประหลาดใจวังหลินรีบโยนกำปั้นออกไป ชายชราถึงกับกากเลือดถูกถอยกลับไป ชนก็กับคนอื่นในเผ่าคนพวกนั้นตากากเลือดและถอยหลังร่วมกันจากนั้นเส้นสีเทาสองเส้นก็เข้าไปยังร่างคนทั้งสอง ซึ่งนิ้วหยุด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด วังหลินก็ค่อยๆเนี่ยเงยหน้ามอง ชีหู